เรา เรื่องของอาชญากรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องปลาย นะครับเรื่องความสุขของประชาชนน่ะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำโดยเร่งด่วนและที่สำคัญที่สุด สิ่งใดที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เป็นปัญหาในพื้นที่เนี่ย เราจะมาให้คนอื่นมาแก้ให้เราได้อย่างไร ไม่มีใครรู้ดี นะครับปัญหาเท่ากับตัวเราที่เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของบ้าน นะครับม็อบต่างๆที่เกิดขึ้นความขัดแย้งต่างๆที่ปรากฏอยู่ นะครับมันก็เริ่มจากชุมชนเริ่มจากหมู่บ้านของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่แต่ละแห่ง นะครับก็จะมีสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันใครล่ะจะเป็นผู้สะท้อนถึงปัญหาก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ก็คือเครือข่ายประชาชนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วพื้นที่ภาคห้าเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว นะครับรวมแล้วคือสองร้อยห้าสิบนายแล้วนะครับปีที่หนึ่งปีที่สองปีละหนึ่งร้อยนายปีนี้ปีที่สามเนื่องจากงบประมาณเรามีความจำกัด นะครับเราก็กำหนดให้มีห้าสิบนาย ถ้าเราทำอย่างเข้มแข็งสองร้อยห้าสิบนายมากกว่าตำรวจโรงพักเราอีก นะครับเราสร้างเครือข่ายให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อดูแลชุมชนแทนเราเนี่ย ประโยชน์เยอะแยะมากมาย นะครับผมอยากให้หัวหน้าโรงพักเนี่ยนะครับหัวหน้าสถานีตำรวจเนี่ย ให้ความให้ความสำคัญกับเครือข่ายเราเนี่ยอาจจะอยู่ปีสองปีสามปีก็แล้วแต่แต่เราไม่สามารถรู้จักทุกคนในพื้นที่เราได้แต่ถ้าเราสามารถที่จะรู้จักเครือข่ายเราเนี่ยห้าสิบคนก็ดีสองร้อยห้าสิบคนก็ดี นะครับได้อย่างแน่นแฟ้นและเข้าใจในการทำงานร่วมกันเนี่ยท่านไปไหนมาไหนเนี่ยท่านกลับมาพื้นที่ท่านก็มีความสุขที่รู้จักคนบุคคลเหล่านี้ที่เป็นเครือข่ายของเราที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันและได้ที่มีโอกาส ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มีความสุขมันเป็นมันเป็นบุญกุศลของเราส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็ทำให้สังคมเขามีความสุขและประชาชนเขาได้รับการดูแล นะนี่ผมอยากให้อยู่ในในชิปในสมองของเราทุกๆคนนะครับในฐานะที่เราเป็นข้าราชการ นะครับโดยเฉพาะยิ่งเราเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ว่า ปัญหาหมูแพงไม่ใช่หน้าที่ตำรวจมันไม่ใช่ก็ชาวบ้านเดือดร้อนนะฮะ มันเราก็ต้องมีหน้าที่ไปตรวจสอบว่ามันแพงเพราะอะไรมันแพงเพราะมันผิดกฎหมายมันมีกักตุนไหมหลายคนก็ไม่เข้าใจว่าเรางานแจ้งงานอื่นมาทำมันไม่ใช่ นะครับตำรวจเราเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นปัญหาทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันไม่พ้นภาระเรา นะครับชาวบ้านบุกรุกที่ดินทำกินเนี่ย บอกเป็นหน้าที่ของป่าไม้ทรัพยากรแต่ถามว่าเวลาชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยเขาถูกแจ้งความดำเนินคดีเขาไปแจ้งที่ไหน ก็ไปแจ้งที่โรงพักเราแล้วถ้าจะแก้ปัญหาให้เขาเนี่ยไม่ให้เดือดร้อนเนี่ยใครคนแก้ก็ต้องเราตำรวจอยู่ดี นะครับมันไม่พ้นนะครับ